พี่น้องคะพี่น้องคะพี่น้องอยากกับพี่กาแม่ก็ยีเหนียวค่ะ พี่น้องคะพี่น้องคะพี่น้องจึงจะพบกับแสงสีเสียงอลังการจากสามหำรับสิ่งพี่น้องค่ะพี่น้องจึงจะพบกับใครพบกับและพบกับช่วงอลังการงานสั่งค่ะห้องสั่งมาห้องสั่งมาห้องสั่งมาจากใจพี่น้องค่ะพี่น้องค่ะพี่น้องค่ะอยากกับพี่กาแม่ก็ยีเหนียวนะคะพี่น้องคะตอนนี้ไหมพี่น้องจะได้พบกับพี่น้องค่ะพี่น้องพี่น้องค่ะ
สิแนบ
เดี๋ยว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 อาจารย์นักดนตรีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ออกไปใบค่ะ ออกไปใบบ่เปบ่ปล่อยค่ะ ระดับสามหำลังซิ่งไม่เปไม่ปล่อยอาจารย์ดนตรีเริ่มโซวงใหม่อาจารย์ทีมไลท์ไลท์ใหม่เลยค่ะลบออกเลย เริ่มหนึ่งไหมค่ะณช่วงเวลาต่อจากวินาทีนี้เป็นต้นไป ใส่ละผู้ใดร้องเพลง ไม่ดังไป ดังละบอถ้ามันบ่ดังกระแทกกดแห้งๆแล้วหนูเด้อ
ชูฮัลโหลค่ะ
อย่างสิละไม่อาจารย์ลุงแล้วมากระแทก อินิฟอนในดอกก็เปลี่ยนเนาะบัดได้แท้ณช่วงเวลาต่อจากนี้ไปค่ะพี่น้องขา ท่านจะได้พับกบ
โอกับ
พบ ท่านจะได้พับเขียด
เขียด
หมู่เก่าๆกันเดี๋ยวนี้มาเศร้าเนาะ กับผลงานโชว์ชุดต่อไปของทีมงานสามหำลำซิ่งกับผลงานเพลง อย่า เกเร ค่ะ ไปเท่านี้ อย่าว่าไม่บดังอีกเด้อบัน
สิแนมเฮ็ดหยังหันหน้าสิฮักบ่ฮักก็บอกมาฮักแล้วห้ามปาอย่าเกเรอย่าเกเร ฮักแล้วก็ห้ามเทเดห้ามเกเรห้ามนอกใจฮักแล้วก็ห้ามมีใครเจอใครต่อใครก็ห้ามมองมีได้แค่โลกใบเดียวอย่ามีมีโลกใบที่สองเป็นแฟนก็ต้องจริงจังเป็นแฟนที่บ่เอาเด้อเจ้าของ อย่าเกเร อย่าเกเร อีหลีตีที่ว่ามีใจไม่ว่าคบกันไปแล้วเท พอซอก็คอยเตือนให้ระวังคนใจโลเล มาดีๆกันเด้หักแล้วสิบ่ทิ้งบ่เท สัญญาดีๆกันเด้หักแล้วสิบ่ทิ้งให้เป อย่าเกเร ตอนเทบ่เทเด้อย่าเกเรอย่าเกเรขันมาเทใจอาจเพอย่าเกเรอย่าเกเรขันโดนเทบ่เทเด้อย่าเกเรอย่าเกเรขันมาเทใจอาจเพ อย่าเกเร อย่าเกเร ขันหักกับปากมุดได้ ขันหักกับปากมุดได้อย่าล้อและลายหัวใจของพี่อย่าแก่แล้วไปมองนั่นมองนี่มองนั่นโอ้ยมองนั่นมองนี่ให้หักน้องก็เลยมันคนเดียวไอ้ใส่เพียวย้อนทิ้งโลกของโลกใบที่สองขอร้องอย่ามีขันมักอีหลีต้องเฮ็ดใดขันหักบ่ใจ ให้เศร้า ดื้อ อีหลีตีเธอว่ามีใจไม่ใช่คบกันไปแล้วเท พอซอก็คอยเตือนให้ระวังคนใจโรเล สัญญากันบังกันนาหักแล้วสิบ่ทิ้งให้เพ สัญญามาบังกันนาหักแล้วสิบ่ทิ้งให้เป ไม่เกเร ไม่เกเร อย่าเกเรอย่าเกเรขันโดนเทบ่เทเดอย่าเกเรอย่าเกเรขันมาเทใจอาเพอย่าเกเรอย่าเกเรขันโดนเทบ่เทเดอย่าเกเรอย่าเกเรขันมาเทใจอาเพ อย่าเกเร อย่าเกเร ขันมากระปักมุดได้ ขันมากระปักมุดได้อย่าล้อละลายหัวใจของพี่อย่าแกเล็ไปมองนั่นมองนี่มองนั่นไอ้มองนั่นมองนี่ให้หักน้องก็ละแม่นคนเดียวอีใส่มาเที่ยวย้อนทิ้งโลกของโลกใบที่สองขอร้องอย่ามีขันมักอีหลีต้องเฮ็ดได้ขันหักเบิดใจ ให้เศร้าดื้อ